สวัสดีจ้าแม่สินจ้าแม่สินมาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ประจำวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ปี สองห้าหกสี่ ราคาทองคำยังคงได้รับแรงกดดันหลังนักลงทุนกังวลว่าตัวเลขเงินเฟ้อที่พุ่งขึ้นในสหรัฐอาจกดดันให้ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยหรือลดวงเงินในการซื้อพันธบัตรตามมาตรการผ่อนคลายเชิงปริมาณเร็วกว่าที่คาดการไว้ขณะที่สหประชาชาตินะคะหรือ ยู เอ็น ได้ปรับเพิ่มคาดการเศรษฐกิจหรือ จี ดี พี โลกนะคะปี สองห้าหกสี่ จากเดิมที่ขยายตัว สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เนื่องจากการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจอย่างรวดเร็วของสองประเทศยักษ์ใหญ่อย่างจีนและสหรัฐซึ่งสนับสนุนการเติบโตของเศรษฐกิจโลกรวมถึงความคืบหน้าของการฉีดวัคซีนป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า ทั้งนี้ ยู เอ็น ได้เพิ่มคาดการเศรษฐกิจสหรัฐจากเดิมที่ระดับ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ มาที่ระดับ หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหลังจากนี้นะคะแนะนำติดตามภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐอย่างใกล้ชิดหากเป็นไปอย่างแข็งแกร่งนะคะจะยิ่งเป็นปัจจัยหนุนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะคะหนุนดอลลาร์และกดดันราคาทองคำได้ หากราคาทองคำย่อตัวลงมาแต่ยังทรงตัวได้เหนือ หนึ่งพันแปดร้อยสาม ดอลลาร์คาดว่าจะเห็นการดีดตัวกลับไปทดสอบแนวต้านที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสอง ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า ดอลลาร์อีกครั้งสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้านี้นะคะเช้าวันที่ สิบสี่ เดือนพฤษภาคมปี สองห้าหกสี่ อ้างอิงราคาของวันที่ สิบสาม นะคะซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำทั้งหมด สี่ ครั้งด้วยกันราคาครั้งที่สี่ เป็นราคาก่อนจะปิดตลาดในช่วงเย็นนะคะและเป็นราคาก่อนจะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่ สิบสี่ เดือนพฤษภาคมปี สองห้าหกสี่ ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นหกพันแปดร้อยห้าสิบ บาทขายออก สองหมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบ บาททองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นหกพันสามร้อยหกสิบสาม บาท ยี่สิบสี่ สตางค์ขายออก สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ สิบสาม เดือนพฤษภาคมปี สองห้าหกสี่ ซึ่งเป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นและเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่ สิบสี่ เดือนพฤษภาคมปี สองห้าหกสี่ สรุปรวมนะคะตลอดทั้งวันที่ สิบสาม นะคะราคาเป็นลบไปที่ หนึ่งร้อย บาทแม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็รอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดเช้านี้นะคะราคาจะเป็นยังไงบ้างแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังพร้อมข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำนะคะและมีการมาอัปเดตเป็นช่วงๆตลอดทั้งวันยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่สินนำเสนอในทุกๆวันขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ